สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาดูนะคะ บ่อนะคะ บ่อกบแล้วก็บ่อปลาที่เลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้ก็คือพายุเข้านะคะ ฝนตกหนักเนาะนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ เลยทำให้น้ำท่วมนะคะ ก็เสี่ยงหลายๆอย่างนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะเคลื่อนย้ายยังไงนะคะ เพราะว่ามันก็ท่วมเยอะนะคะ แล้วก็มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ คนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้พายุเข้าบ่อยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยละกันนะคะ กบก็พออยู่ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะหาเอาแผ่นยางนะคะ มาทิ้งลงไว้ให้นะคะ เพราะว่าฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ เพราะว่าพายุเข้านะคะ ก็หลีกเลี่ยงยากนะคะ เสี่ยงหลายๆอย่างนะคะ ทั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็โรคภัยที่มากับน้ำ รวมถึงสารเคมีด้วยนะคะ ก็ต้องพยายามดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำก็ท่วมเยอะนะคะ แล้วก็เอ่อล้นเข้าไปนะคะ จนเต็มพอดีกับภายในกับภายนอกนี่มันก็เท่าๆกันเลยนะคะ กบก็ลอยคออยู่แบบนี้ค่ะ ก็มีที่ว่างไม่เยอะนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาแผ่นยางมาให้ลอยก่อนนะคะ คือมันเต็มอะเนาะ มันก็หาที่ระบายออกยากนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม มันดีสำหรับช่วงหน้าแล้งที่เราเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะ แต่ว่ามันก็มีปัญหาในช่วงหน้าฝนแบบนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณทุกๆ คนที่คอยเป็นกำลังใจให้กับลูกอ๊อดบ้านนา Channel มาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พายุเข้าฝนตกหนักเนาะ ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาแผ่นยางมาลงในบ่อให้กบมันเกาะไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หลายตัวอยู่นะคะ ก็มีพื้นที่แค่นิดเดียวนะคะ ให้กบมันขึ้นมาพักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ